ส่วนเรื่องการกันสั่นนะฮะโอ้แม่เจ้าคุณพระคุณเจ้าใช้คำไหนพูดอีกฮะนิ่งโคตรๆนะในภาพนี้ฮะสวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ 3PAT Review ของผมพัทนะครับ แน่นอนที่คุณเห็นไปนะครับ คือ Huawei P สี่สิบ หรือ P สี่สิบ ฮะ ถามว่าเป็นรอยนิ้วมือง่ายไหมพี่ มันไม่ได้เป็นรอยนิ้วมือง่ายขนาดนั้นนะฮะ เนี่ย เห็นไหมกระจกด้านหลังจะมีความด้านๆอยู่นิดๆนะครับ เดี๋ยวลองเช็ดให้ดู เขาจะมีความด้านๆอยู่นิดๆหนึ่งทำให้เวลาที่เราใช้งานปกติเนี่ย แม้ไม่ใส่เคสนะครับ ก็ไม่เป็นรอยนิ้วมือง่าย คล้ายๆกับมีฟิล์มลนไฟอะไรทำนองนั้นเลยนะครับ แต่ไม่ได้มีฟิล์มอะไรมานะ เป็นเนื้อกระจกเลย ขอบด้านข้างมีการลงขอบโค้งเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ที่ด้านล่างตรงนี้นะครับ จะมีโลโก้หัวเว่ยอยู่ ส่วนด้านบนนะครับ ก็จะเป็นโมดูลกล้องนะครับ ซึ่ง พี สี่สิบ เนี่ย จะมาพร้อมกันเป็น Triple Camera สาม ตัวนะ Triple Camera ตรงนี้นะครับ ยังมีการ Co-Engineering with Leica อยู่ครับ แล้วก็ตัวกล้องหลักเนี่ยเป็น ห้าสิบ ล้านครับ อาร์ วาย วาย บี Super Sensing นะครับกล้องตัวที่สองครับเป็น Ultra Wide สิบหก ล้านพิกเซล และตัวที่สามครับเป็น Telezoom Photo แปด ล้านพิกเซลนั่นเอง ซึ่งกล้องที่เป็น Ultra Wide ยังมาพร้อมกับ เอ เอฟ นะครับ Auto Focus สามารถถ่าย Super Macro ที่ระยะ สองจุดห้า เซนติเมตรได้ ส่วนกล้องสองตัวนะครับ มี โอ เอส กันสั่นให้ใช้งานอีกด้วยครับ แบตเตอรี่ภายในนะครับมีความจุที่ สามพันแปดร้อย มิลลิแอมป์ฮะขอบตัวเครื่องตรงนี้ยังมีการลงขอบโค้งที่เป็นทั้งสองด้าน แต่ว่าหน้าจอไม่ได้มีการลงขอบโค้งมาให้นะครับสำหรับ พี สี่สิบ จอจะตรงนะครับ จะไม่ใช่เป็น full curve นะครับ เหมือนกับรุ่นพี่ คือรุ่นพี่อ่ะจะเป็นจอที่ลงขอบโค้งนะครับ ทั้ง สี่ ด้านเลย แต่ พี สี่สิบ พี สี่สิบ เฉยจะเป็นจอตรงแบบนี้ฮะ ฟิล์มต่างๆเนี่ยน่าจะทำได้ง่ายกว่านะครับ แต่อย่างไรก็ตามความสวยงามน้อยกว่าอยู่แล้ว ตัวเครื่องนะครับบริเวณกล้องหน้านะครับ เป็นจอเจาะรูนะครับ ที่เป็นกล้องหน้า สอง ตัวคู่ครับ กล้องหลัก สามสิบสอง ล้านพิกเซลนะครับ เอฟ สองจุดศูนย์ และกล้อง ที โอ เอฟ นะครับสำหรับวัดระยะนั่นเอง ตรงกลางตรงนี้เนี่ยจะมีพวก proximity sensor ต่างๆนะครับมาให้ บริเวณตรงกลางนะครับจะมีพวก proximity sensor ต่างๆมาให้ ซึ่งหน้าจอนี้นะฮะถือว่ามีความสีสดสวยงามครับ เป็นหน้าจอ โอ แอล อี ดี นะครับขนาด หกจุดหนึ่ง นิ้วความละเอียดที่ Full เอช ดี Plus ครับ และ refresh rate หน้าจอตามที่เราได้ข้อมูลมานะครับ ถ้าเป็น พี สี่สิบ ธรรมดาเนี่ยคือ หกสิบ เฮิร์ตซ์นะครับ อันนี้เนี่ยเดี๋ยวรอเช็คอีกครั้งหนึ่งแล้วกัน แล้วก็ตัวกล้องหน้าเนี่ยอันนี้มั่นคงแน่นอนแล้วนะฮะว่ากล้องหน้าเขาเนี่ยไม่มี auto focus นะครับ เนี่ยดูดิซูมที่ตาผมเลยนะ เนี่ยกระแทกที่ตาเลย ไม่มี auto focus มาให้นะครับสำหรับ พี สี่สิบ นะ ต้องเป็นรุ่น Pro นะครับหรือ Pro Plus เท่านั้น ถึงจะมีกล้องหน้าที่เป็น auto focus มาให้ใช้งานครับ ดังนั้นใครที่ดูตัวการเปิดตัวที่เขาถ่าย โฟร์ เค ชัดๆ กล้องหน้านะครับ หรือว่า auto focus กล้องหน้าเข้าก็ชัดไกลก็ชัดอะไรแบบนี้เนี่ย ต้องเป็นรุ่น Pro และ Pro Plus นะครับ ธรรมดาตัวนี้ไม่มีฮะ ไปดูพอร์ตเชื่อมต่อรอบตัวเครื่องครับว่ามีอะไรให้บ้างฮะ นี่พอร์ตเชื่อมต่อนะครับ มีตัวของ ยู เอส บี ซี นะครับ แล้วก็ช่องใส่ซิมการ์ดนะครับที่เป็นแบบสองซิมรองรับ เอ็น เอ็ม card ไมค์ลำโพงหลักนะครับ ช่องตรงนี้จะเป็นปุ่มเพิ่มลดเสียงนะครับ ปุ่ม power ด้านบนเป็นไมค์ตัวที่สองนะครับเสาอากาศ ส่วนด้านซ้ายเนี่ยโล่งเตียนนะครับ ไม่มีอะไรเลย มีแต่เสาอากาศให้ใช้งานครับ ตัวเครื่องมาพร้อมกับการปลดล็อกตัวเครื่องนะครับ ที่เป็น บนหน้าจอรวดเร็วดีหัวเว่ยบอกเร็วขึ้นนะครับ ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว ซึ่งต้องบอกว่าของจริงเนี่ยยอมรับว่าไวมากๆนะครับ หรือว่าการปลดล็อกด้วยใบหน้านะฮะก็มีให้ใช้งานครับ และกล้องเนี่ยยังมีตัว ที โอ เอฟ ด้วยนะครับ มี เอ ไอ ใช้งานทำให้ปลดล็อกยามค่ำคืนได้ง่ายขึ้น ตัวเครื่องแน่นอนว่าหน้าจอ หกจุดหนึ่ง นิ้วเนี่ยมันกระชับมือมันถนัดมือดีนะครับ ถ้าเกิดว่าผมเทียบกับตัว iPhone สิบเอ็ด นะครับที่มีระดับหน้าจอ หกจุดหนึ่ง นิ้วเหมือนกัน ความอ้วนของตัวเครื่องนะครับจะแคบกว่าอย่างชัดเจนเลย การใช้งานตัวเครื่องมาพร้อมกับ Android สิบ และ อี เอ็ม ยู ไอ สิบ ครับ ซึ่งวันนี้เองนะครับยังไม่สามารถที่จะใช้งานตัว จี เอ็ม เอส ได้นะ การโหลดแอปพลิเคชันต่างๆ ต้องโหลดผ่าน เอช เอ็ม เอส นะครับ หรือว่า App Gallery เท่านั้น ซึ่งแน่นอนแหละว่าแอปพลิเคชันหลักๆ หลายตัวก็มีและไม่มีครับ เช่น Netflix ยังไม่มีนะฮะ ไลน์ ยังไม่มี Facebook ยังไม่มี YouTube ยังไม่มีเป็นต้น แต่แอปที่มีแล้วนะครับ เช่น ไลน์ ที วี มีใช้งานนะครับ ช่อง เจ็ด เอช ดี แล้วก็พวกแอปธนาคารต่างๆ ก็เริ่มมาแล้วนะครับ เอส ซี บี นะครับ KBank จุก TikTok Shopee เจ ดี True Wallet อ่าแบบพวกนี้นะฮะ มาแล้วก็อยู่ที่คุณแล้วล่ะครับว่าคิดว่าวันนี้เนี่ยตรงแอปพลิเคชันตรงนี้เนี่ยเพียงพอหรือยังถามว่าพี่ครับ มันมีวิธีอื่นๆไหมในการลงแอปพลิเคชันเพิ่มเติมในการใช้ จี เอ็ม เอส มันก็มีนะครับ แต่ว่าหลายๆวิธีเนี่ยบางทีณปัจจุบันก็ใช้ไม่ได้แล้วนะฮะในด้านความแรงนะครับชิปเซ็ต Kirin เก้าเก้าศูนย์ ห้าจี ตัวนี้นะครับเป็น เจ็ด Nanometer Plus ซึ่งเขาสามารถที่จะรองรับ ห้าจี ได้แล้วนะครับแล้วก็ยังเป็นตัวของการรองรับ ห้าจี ในตัว เอส โอ ซี และรองรับ Wi-Fi หก นะครับ ที่เป็น หก plus ด้วย คือสามารถรองรับ bandwidth นะครับ ได้สูงสุดที่ หนึ่งร้อยหกสิบ เมกะเฮิรตซ์ทำให้รองรับ throughput นะครับ หรือว่าความแรงสูงสุดเนี่ย ได้ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับ เมกะบิต per sec เลยทีเดียว อันนี้ test ผ่าน สี่จี นะครับ นี่คือสัญญาณ สี่จี ที่ผมรับได้นะครับ พื้นที่บางนา เอ ไอ เอส เขารองรับ ห้าจี ด้วยนะ แต่พื้นที่ที่ผมอยู่ตรงนี้ยังเป็น สี่จี อยู่ครับทุกคน การใช้งานตัวเครื่องนะครับ ใช้งานไป gesture ได้เลยนะ วิ่งเต็มๆนะ สบายๆเลย สี่ร้อย ห้าร้อย เมกวิ่งไปจ้า นะฮะ เน็ตแรงกว่านี้เนี่ยสามารถใช้งานได้ชิวๆ โอเค ระหว่างนี้นะครับ เดี๋ยวขอแกะกล่องให้ดูนิดนึงครับว่าในกล่องเนี่ยมีอะไรบ้าง แต่ย้ำอีกทีนึงว่าเป็น demo นะครับ not for sale ดังนั้นเครื่องขายจริงเนี่ยน่าจะมีมากกว่านี้นะครับ หรือว่าแตกต่างอย่างแน่นอนฮะ สิ่งสำคัญก็คือนี่ ตัวนี้เป็นแรมนะครับแปดกิกนะครับ รอมหนึ่งร้อยยี่สิบแปดกิกะไบต์ครับ สี Silver Frost ครับ เครื่องนี้แบบไม่มีภาษาไทยตรงนี้เลยนะฮะ not for sale นะครับทุกคน ลองแกะกล่องดูครับว่าเป็นอย่างไร อึ๊บ ซึ่งจริงๆเราก็แกะแล้วแหละ อะแดปเตอร์ชาร์จไฟนะครับ รองรับอะแดปเตอร์ชาร์จไฟที่เป็นหัวเว่ย Super Charge ยี่ ยี่สิบสองจุดห้า วัตต์นะครับ ไม่ใช่ สี่สิบ วัตต์นะ ก็ถามว่าเร็วไหมเนี่ย มันก็เร็วระดับนึงแหละ แต่ว่าแน่นอนว่าแบตเตอรี่ที่เขาให้มา สามพันแปดร้อย มิลลิแอมป์เนี่ย ก็น่าจะเพียงพอนะครับ พอได้เร็วระดับหนึ่งแล้วกัน สายชาร์จหัวม่วงนะครับ ตามสไตล์ของหัวเว่ยเลย ยู เอส บี-C ข้างหนึ่งนะครับ ยู เอส บี-A ข้างหนึ่ง แล้วก็หูฟังนะครับที่เป็นแบบกึ่ง earbud เป็น ยู เอส บี-C นะครับ เพราะไม่มี สามจุดห้า มิลลิเมตรแจ็คมาให้ คราวนี้นะครับผมขอพูดถึง UltraVisionCamera ครับ กับระยะหลักนะครับ ห้าสิบ ล้านพิกเซล ที่เป็น อาร์ วาย วาย บี ขนาดเซนเซอร์นะครับ หนึ่งจุดสองแปดแปด นิ้วฮะ ซึ่งถือว่าใหญ่มากๆในตอนนี้ฮะ ถือเป็นผู้นำในด้านของขนาดเซนเซอร์เลย ไปดูภาพถ่ายจริงครับว่าเป็นอย่างไรครับ โดยที่ผมจะขอพูดถึงเมนูกล้องก่อนนิดนึงครับ แล้วไปดูภาพถ่ายกัน ระยะปกติที่เป็นการถ่าย photo เนี่ยเขาเรียกว่าโหมดปกติสิ สามารถถ่าย ultra wide ได้นะครับ ด้วยเลนส์ ultra wide สิบหก ล้านพิกเซลนะครับ หรือจะเป็นการซูมนะครับ optical zoom ด้วยเลนส์ แปด ล้านพิกเซล ก็สามารถถ่ายได้ฮะ นี่เลื่อนระยะได้หมดเลยนะครับ และ digital zoom สูงสุดนะครับที่ สามสิบ เอ็กซ์ นั่นเอง ซึ่งที่ระยะ สามสิบ เอ็กซ์ นี่เนี่ย ดูสิ กดโฟกัสปุ๊บนะครับ ชัดเลย และกดถ่ายมานะครับ ต้องบอกว่า เอ ไอ เนี่ยเข้ามาช่วยในการทำความคมชัดของภาพอย่างมากฮะ hybrid zoom ที่ ห้า เอ็กซ์ นะครับ ดังนั้นเนี่ยการถ่ายระยะต่างๆของ HUAWEI P สี่สิบ เนี่ยไว้ใจได้เลยนะครับ แต่เลนส์ซูมไม่ใช่ periscope นะ และก็มีตัวของฟิลเตอร์ต่างๆ มาให้ใช้งานครับ คุณจะปรับฟิลเตอร์ต่างๆ ตรงนี้ได้เลยนะครับ เอ ไอ ก็เข้ามาช่วยครับ มี Dual เอ็น พี ยู ให้ใช้งานครับ แต่ว่าโหมด เอ ไอ พวกนี้นะครับ จริงๆแล้วมันจะว้าวกับโหมดใหม่ครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยเรายังไม่มีซอฟต์แวร์ในการลองนะ โหมด Night ก็มีให้ใช้งานนะครับ Portrait กล้องหลังปรับ Beauty ได้ครับ โหมดวิดีโอปรับ Beauty ได้นะครับ แต่ไม่มีการกันสั่นให้เปิดนะครับ เอ๊ะแล้วมันจะกันสั่นได้ไหมนะ การถ่ายวิดีโอนะครับ สามารถที่จะเปลี่ยนเลนส์นะครับ เป็นเลนส์ ultra wide ได้ฮะ เลนส์ปกติได้นะครับ หรือคุณจะซูมไปก็ได้ครับ ซึ่งการซูมเนี่ยถือว่านุ่มนวลมากๆนะ ถ้าคุณกดแช่ไปเลย ภาพถ่ายที่ได้ตรงนี้นะครับ คมชัดดี สามารถถ่ายวิดีโอได้สูงสุดที่ระดับ โฟร์ เค ครับ เราสามารถซูมวิดีโอได้สูงสุดที่ สิบ เอ็กซ์ ครับ และไอ้ตรงหน้าต่างบานนี้ฮะ มันก็ยังคมชัดเหมือนเดิม หรือผมจะย้ายขึ้นมานะครับ ถ่ายบริเวณธงนะฮะ ที่ปลิวไสวอยู่ตรงนี้ครับ ก็ถือว่าความละเอียดที่ผมเห็นจากหน้าจอตรงนี้นะครับ ที่เป็น Full เอช ดี Plus ตรงนี้เนี่ย คมชัดดีมากๆครับ จังหวะการซูมออกนะครับ มีการกระตุกในช่วงของการเปลี่ยนเลนส์อย่างชัดเจนครับ ซึ่งเป็นตามสไตล์ของกล้องที่เป็น multi camera จากหัวเว่ยนั่นแหละ ระหว่างที่ถ่ายวิดีโอนะครับ ยังสามารถถ่ายภาพนิ่งนะครับ โดยการกดปุ่มวงกลมสีขาวได้ด้วย นอกจากนั้นนะฮะ มีโหมด Pro ใช้งานนะครับ คุณจะถ่ายเป็นแบบ ห้าสิบ ล้านพิกเซลก็ได้ฮะ ที่กล้องหลักนะครับ จะมีการถ่ายแบบ โฟร์ in วัน นะครับ แล้วก็โหมดวิดีโอนะครับ ที่เป็น Dual View นะครับ ก็จะมีให้ใช้งานครับ นี่ เห็นไหมถ่ายสองเลนส์พร้อมกันนะครับ โดยที่เลนส์ฝั่งกล้องซ้ายเนี่ยจะเป็นระยะซูมที่ สอง เอ็กซ์ ขึ้นไปนะครับ เลนส์ขวาเนี่ยคือพวกระยะ ultra wide นั่นเอง เห็นไหมอ่า ซูมเข้าไปนะครับ คุณอยากจะเน้นวัตถุต่างๆนะครับ หรือว่าจะเป็นลูกคุณแฟนคุณสัตว์เลี้ยงคุณนะครับ ก็ได้เลย ภาพขวาเก็บรายละเอียดนะครับ สภาพแวดล้อมโดยรวมภาพซ้ายเนี่ยเข้าไปเน้นที่บุคคล เห็นว่าตอนแพนเน้นนิ่งมากเลยนะ เช่นลูกคุณอาจจะนั่งที่ม้านั่งตรงนั้นนะฮะ เห็นไหมก็ถ่ายได้นะครับ เก็บได้หลายอารมณ์พร้อมๆกันเลย นี่คือ Dual View ครับ ที่ พี สี่สิบ นั้นทำได้ครับ ส่วนเรื่องการกันสั่นนะฮะโอ้แม่เจ้าคุณพระคุณเจ้าใช้คำไหนพูดอีกฮะนิ่งโคตรๆฮะในภาพนี้ฮะ นิ่งมากๆฮะนิ่งสุดๆไปเลยจะนิ่งอะไรขนาดนั้นแพนนิ่งๆนี่คือแบบนิ่งกริบเลยนะโยกขนาดนั้นนี่คือนิ่งเลยนะฮะ สุดจริงๆครับ ซึ่งการถ่ายเนี่ยคือกล้องหลักอะแล้วก็กล้องซูมนะครับสำหรับตัวนี้นะคือจะมี โอ ไอ เอส กันสั่นมาให้ใช้งานอยู่แล้วถูกไหมแล้วที่สำคัญคือมี อี เอส กันสั่นด้วยครั้งนี้เนี่ย Huawei บอกว่า พี สี่สิบ Series นะครับจะสามารถกันสั่นได้ดีกว่าเดิมอย่างที่คุณเห็นเมื่อกี้เลยนะครับ เจ๋งจริงๆฮะจะเป็นอย่างไรเนี่ยผมขอให้ทุกคนนะครับไปดูภาพไปดูวิดีโอจริงๆพร้อมกันฮะเดี๋ยวเราขอต่อจากเครื่องนี้ออกไปเลยนะครับ นี่ต่อตรงนี้เลยนะฮะ เปาะ พี สี่สิบ จริงๆนะครับบนหน้าจอนี้เลยไปดูครับในแกลเลอรี่ครับว่าเป็นอย่างไรบ้างฮะผมอยากให้ทุกคนเห็นของจริงเลย อย่างแรกนะครับผมอยากให้ทุกคนดูภาพก่อนครับนี่คือภาพที่ผมถ่ายมา เมื่อช่วงเย็นนะครับของวันนี้นะก่อนเคอร์ฟิวนะครับเราไม่ทำผิดกฎหมายอะไรนะด้านซ้ายล่างจะมีลายน้ำนะครับที่เขียนว่า พี สี่สิบ ห้า จี นะครับจริงอ่านว่า พี สี่สิบ ห้า จี ก็ได้ง่ายๆนะครับซึ่งภาพนี้เนี่ยเป็นภาพถ่ายระยะ ultra wide นะครับความคมชัด ก็ประมาณนี้แหละทุกคนอย่างที่ทุกคนเห็นเลยแหละ ตามสไตล์ของ Huawei สีสันประมาณนี้เลยใช่เลยนะครับ อันนี้เป็นซอฟต์แวร์เบื้องต้นนะครับซอฟต์แวร์ขายจริงเนี่ยอาจจะคมชัดกว่านี้ซึ่งต้องบอกว่า contrast ของภาพเนี่ยค่อนข้างสูงนะ ถือว่าเป็น contrast ที่ค่อนข้างจัดเลยถ้าดูกันดีๆนะครับ sharpness จัดมากๆนะครับดูดิลายกระเบื้องต่างๆ จัดมากๆเลยนะครับท้องฟ้านี่ประมาณนี้ เอ ไอ ตอนนี้ยังไม่สมบูรณ์นะครับสำหรับที่ Huawei แจ้งมาว่าเครื่องผมเนี่ยยังติดปัญหาเรื่องการใช้งาน เอ ไอ อยู่นะครับดูคร่าวๆแล้วกันเนาะ ส่วนการถ่ายวิดีโอนะครับอ่ามาดูกันนะครับอันนี้คลิปสั้นเกินไปครับขอไปดูคลิปยาวกว่านี้ อ่ะมาดูภาพนี้ก่อนซูม สามสิบเอ็กซ์ เข้าไปนะครับ digital zoom ต้องบอกว่าชัดมากๆนะโอเคแหละว่ามันอาจจะมีการยึกยักยึกยักนะฮะแล้วก็เอาไปใช้จริงเนี่ยคงไม่ได้สวยงามมากแต่ว่าก็อย่างที่คุณเห็นเลยว่ามันสามารถที่จะเอาไปใช้ได้นะครับ เอ ไอ ช่วยทำให้ตรงนี้เนี่ยชัดขึ้นไม่วุ้นไม่มัวถ้าเกิดว่าเป็นฝั่งของ Samsung อ่ะต้องบอกตรงๆว่าเฮ้ยถ้า สามสิบเอ็กซ์ เนี่ยเริ่มมัวแล้วนะแต่ว่า Huawei มี เอ ไอ เข้ามาช่วยปรับแต่งภาพนะอยู่ที่คุณชอบไหมแหละว่าคุณจะชอบแบบเรียวหน่อยนะครับหรือว่าคุณจะชอบแบบที่แบบเขาปรับแต่งแล้วและใช้งานได้จริงก็จะมาที่เป็น Huawei พี สี่สิบ Series ตัวนี้ฮะต่อไปนะครับไปดูภาพอื่นบ้างฮะ นี่ ไปเป็นวิดีโอบ้างนะครับวิดีโอสามารถที่จะใส่ลายน้ำได้ด้วยนะครับ อ่า นี่นะเห็นป่ะซูมเอาได้นะครับ สีเปลี่ยนพอสมควรนะ ซูมเอาออกมาซูมเข้าไปฮะระยะซูมเข้าไประยะปกติ เห็นไหมก็จะเปลี่ยนเลนส์หลักนะครับเลนส์หลักกับเลนส์ ultra wide นี่ต่างต่างกันอย่างมากฮะเลนส์หลักนี่เห็นเลยนะว่าเริ่มเหลืองนะฮะแล้วก็ซูมเข้าไปนะครับสีเหลืองอ่ะก็ลดทอนลงครับอันนี้ผมแตะที่บริเวณหน้าต่างครับก็จะมีการปรับให้คมชัดมากขึ้นและบริเวณธงนะฮะที่ผมซูมเข้าไปอย่างที่คุณเห็นเลยครับบนหน้าจอตอนแรกเลยครับเห็นไหมความคมชัดบนหน้าจออย่างไรนะครับความคมชัดในวิดีโออย่างนั้นเลยต้องบอกว่า พี สี่สิบ Series นะครับทำด้านวิดีโอได้ดีขึ้นมากฮะเทียบกับ พี สามสิบ เดิมนะครับนี่ขนาดผมยังได้ลองรุ่นที่เป็นรุ่น Pro หรือว่ารุ่น Pro Plus เลยนะ ซูมมานะฮะความเหลืองก็กลับมาครับท่านผู้ชมฮะโอ้แม่เจ้าไม่รู้จะพูดยังไงเลย อ่ะต่อฮะต่อดูต่อนะครับ เนี่ยว่าเป็น ultra wide นะครับสีฟ้าก็เริ่มกลับมา และกล้องที่เป็น Dual View นะครับ กล้องขวานี่ถือว่าการการสั่นนิ่งมากเลยนะครับกล้องซ้ายนี่คือกล้องที่เป็นระยะซูมแล้วนะฮะผมไม่แน่ใจว่าการซูม สอง เอ็กซ์ เขาเนี่ยเขาใช้เลนส์ไหนมาซูมนะเพราะเลนส์ Optical Zoom เขาจริงๆเนี่ยเขาเริ่มต้นที่ สาม เอ็กซ์ นะครับ เนี่ย น่าจะเป็นจังหวะนี้แหละที่ซูมเข้าไปนะครับเนี่ยถึงจะเป็นเลนส์ สาม เอ็กซ์ นะ ตอนแรกนี่น่าจะใช้เป็นการ crop มาจากเลนส์ หนึ่ง เอ็กซ์ ก่อนนะครับเพราะสีเลนส์เนี่ยแตกต่างอย่างชัดเจนครับ สังเกตที่กล้องขวาดีๆครับว่ากล้องขวาเนี่ยนิ่งมากๆเลยนะครับกล้องซ้ายที่ซูมเข้าไปตอนนี้เนี่ยมีระยะที่เป็น hybrid zoom เรียบร้อยแล้วนะครับ เห็นไหมก็ถือว่าเอาไปใช้งานได้แหละเป็นกิมมิคหนึ่งนะครับที่สามารถเอาไปใช้งานเล่นได้นะครับถ่ายลูกๆถ่ายแฟนคุณถ่ายอะไรต่างๆแบบนี้เนี่ยก็ใช้ได้นะและเขามีการรวมภาพนะครับให้เป็นวิดีโอเดียวเลยอ่ะดูต่อครับว่าการกันสั่นนะฮะที่ผมโยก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 แบบนี้นะอ่ะเนี่ย นิ่งมากๆครับท่านผู้ชมฮะโคตรนิ่งเลย เห็นปะ ตอนแรกที่เราโยกโยกโยกอยู่เนี่ยคือแบบ มันแทบจะไม่สะเทือนเลยอะ ว้าวว้าวจริงฟังก์ชันนี้ถือว่าการกันสั่นเนี่ยว้าวมากนะครับสามารถที่จะเปิดใช้งานได้เลยนะครับคือเรียกว่า auto เลยไม่ต้องมีเมนูเปิดปิดอะไรแบบนี้นะครับเขาทำงานโดยอัตโนมัตินั่นเองครับไปดูต่อฮะว่ามีอะไรอีกการถ่ายภาพบุคคลนะฮะเอาภาพดีๆหน่อยแล้วกันนะ นี่เราเพิ่งตื่นมา กล้องหน้า ปรับผิวได้เนียนดีนะฮะอุดๆเลยทีเดียวนะครับช่วงนี้ เนี่ยปรับผิวไม่ได้ก็เนียนระดับหนึ่งนะครับแต่ก็อย่างที่ผมบอกคุณแหละว่ากล้องหน้าเนี่ยเขาจะไม่มี auto focus ให้ใช้งานนะครับอ่ะมาดูกันครับ นี่กล้องหน้านะครับ Portrait มีนะครับ Beauty มี ปรับได้นะครับทั้งตัวของผิวเนียนนะครับ contour ใบหน้านะฮะอยากให้หน้าเล็กๆหน่อยฮะพักนี้อ้วนนะฮะก็ปรับได้ครับสีโทนผิวต่างๆอ่ะดำขาวอมชมพูโอ้โหหน้าเทาเลยทีเดียวปรับได้หมดแต่ว่า auto focus ไม่มีใช้งานไม่เชื่อดูนี่ตาผมนะ เห็นปะ ไม่ชัด เห็นไหมอ่ากล้องหน้าคู่จริงครับแต่ว่าไม่มี auto focus ให้ใช้งานครับดังนั้นใครอยากได้ auto focus เนี่ยอาจจะต้องไปซื้อที่เป็นรุ่น Pro และ Pro Plus นะครับแต่ Pro Plus จะเข้าไทยไหมณวันนี้เขาที่ได้ข้อมูลมาไม่เข้านะเข้าแต่ Pro รอดูแล้วกันนะครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเป็นอย่างไรกลางเดือนนี้ก็น่าจะรู้กันนะครับแต่สิ่งที่คุณต้องยอมรับหนึ่งก็คือแอปพลิเคชันที่มีใช้งานเนี่ยก็ประมาณนี้ทุกคนต้องรู้ก่อนเลยก็ไม่รู้นะครับอยู่ที่ความสามารถคุณแล้วแหละว่าเป็นอย่างไร Wi-Fi แรง ห้าจี ใช้ได้นะครับกล้องหน้าถามว่ารำคาญไหมพี่ว่ากล้องหน้ามันเป็นจอเจาะรูมาตรงนี้นะฮะที่เป็นจอเจาะรูแบบคู่ด้วยยอมรับแหละว่าค่อนข้างรู้สึกอืมมันก็คล้ายๆสมัยที่เราใช้ เอส สิบ นะครับ เอส สิบ ก็เป็นจอเจาะรูแบบนี้เนี่ยแต่ผมยังรู้สึกว่า เหมือน พี สี่สิบ มันจะใหญ่กว่าหรือเปล่าไม่รู้นะตอนนี้ไม่มีเครื่องเทียบนะฮะห้างก็ปิด รำคาญเหมือนกันแต่หน้าจอเป็นหน้าจอที่มัน simple คือตัวหน้าจอเรียบ ไม่มี four side curve นะครับ ทำให้ติดฟิล์มง่ายใช้งานง่ายวิธีการดู YouTube นะฮะทุกคน YouTube เว็บไซต์เข้ามาเนี่ยมันจะลิงก์เข้าเว็บไซต์เลยนะครับ
รณีที่พบผู้ติดเชื้อและก็ผู้เสียชีวิตบนเรือสำราญขนาดใหญ่ซึ่งเป็น
ดัง ดังนะครับ แต่เป็น โมโนนะครับ ไม่ได้เป็นสเตอริโอนะ
ไปแวะตามสถานที่ต่างๆ หลังจากมีการรายงานพบผู้ติดเชื้อ
ประมาณนี้ครับทุกคนกับวันนี้นะครับการพรีวิวแกะกล่องครับ Huawei P สี่สิบ นะครับสีเทา Silver Frost เครื่องจริงต้องบอกว่าสีสวยมากๆครับฝาหลังเนี่ยจะคล้ายๆกับติดฟิล์มลนไฟคล้ายๆแบบนั้นเลยนะแต่มีความสวยงามมากกว่าครับกับฝาหลังที่เป็นกระจกสีเทา Silver Frost ตัวนี้เฮ้ยสวยว่ะผมว่าคนที่ซื้อเนี่ยน่าซื้อสีนี้กันแทบจะทั้งหมดหรือเปล่าไม่รู้นะลองคอมเมนต์ดูได้นะครับรีวิวเต็มๆนะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยเดี๋ยวเราจะรีบมาปล่อยให้ชมกันครับกับ Huawei P สี่สิบ และ พี สี่สิบ Series ทั้งหลายเลยนะครับวันนี้ผมพัชจากทีพัทรีวิวลาไปก่อนครับฝากกดไลค์กดแชร์และ Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับบ๊ายบายครับทุกคนสวัสดี